ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาตีปลาช่อน หมายทุ่งนาฮะ นี่ ครับ มากับโปละ ครับวันนี้เราก็จะมาเล่น กบยางนะฮะกบยางอย่างเดียวเลย BB Frog
By Bird ครับ BB Frog by Bird
อะไรนะพี่ ขอสโลแกนหน่อยพี่
อย่าเชื่อครับจนกว่าจะได้ลอง
อ่านี่นะครับ BB Frog ผลงานก็โอเคนะ พวกผมก็รับได้อยู่ ครับเดี๋ยวติดตามชมนะฮะ น่าจะมีตัวแน่นอน โอเคครับ ได้ฮะขึ้นมาเมื่อกี้ จับภาพไม่ทัน มันกัดอยู่มุมตลิ่ง โอลาเขาตามซุ่มตีอยู่ไม่ทัน อืมพี่ละว่าไง
ไม่ทันครับตัวนี้มันออกมาจากข้างตลิ่งครับพอดีผมเข้ามาตีข้างในครับเห็นร่องมันสวยครับ
กัดไหมพี่ยังไง
ข้างในไม่มีตัวเลยครับพลาดครับเล่นหัวถนน
เฮ้ยพี่ผมว่ามีอีกอ่ะ โอเคครับ มาที่เปลี่ยนหมายมาเลยดูสภาพหมายครับ ชายคลองฮะ นาไม่ได้แล้ว นะครับเต็มเต็ม
ใช้บีบีรุ่นไหนครับเนี่ย
บีบีรุ่น
ไอตัวนี้รุ่นรุ่นใหญ่ครับเป็นลายใหม่นะครับ
เป็นลายใหม่เป็นลายใหม่
ดูครับเป็นลายใหม่นะครับเฉพาะ tester นะครับรุ่นนี้ไม่มีขายนะครับ แต่เป็นรุ่นใหญ่ครับ
ตัวใหญ่มาก
ไซส์ตัวนี้น่าจะมีถึงประมาณ เจ็ดแปด ขีดครับตัวนี้ดันโลครับ สองตัวแล้ว
โอเคครับแล้วโปลาครับ โปลาครับโปลาว่าไงครับ
ชั่วโมงนี้ยังแห้วอยู่เลยครับ กัดไม่โดนครับกัดสองทียังไม่โดนปลาเลยครับวันนี้รู้สึก
ท้อไหมไม่ท้อ
ไม่ท้อครับ สู้ๆครับ ลุยต่อครับ ไปเจอกันใหม่หน้าครับ
โอเคครับเดี๋ยวมีช็อตเด็ดๆเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมฮะ โอ้โหมาแล้วครับ
โดนแล้วครับ ไม่เล็กครับตัวนี้
โอ้โหไซโลครับ ไซสวยครับไซสวย นะครับสภาพหมายเป็นแหนนะฮะ
โดนแล้วครับ หลังจากที่ตามมาหลายไม้
ไหนหันมาพูดอะไรหน่อยครับสักคำ
โดนแล้วครับผมหลังจากที่ตามมาหลายไม้นะครับ
ขึ้นมาอยู่ข้างบนดีกว่าพี่ โอเคบนนี้ดีกว่า
หลังจากที่ตามมาหลายไม้นะครับ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
นี่ครับ BB Frog ครับ ตัวนี้ไซส์โลนะครับ
อือหือ
หลังจากที่ตามมาครับ
หลายไม้อยู่
ปลดล็อกแล้วครับผม
ไซไซโลไซโลอยู่นะฮะ เทียบกับลอกเหี้ย นี่
ไซส์โลนะครับ ประเดิมคันใหม่ครับ มา test test คันใหม่ด้วยครับวันนี้
โอเคอยู่แม่
โอเคครับ
หัวเท่าลอกเลย
ดู เหยื่อครับเหยื่อ
บีบีฟ็อกครับ
นี่ครับ BB Frog นะครับ ไม่ fake ไม่ make ครับ เห็นกันจะๆนะครับ
<laughs>
โอเคครับ ปลดล็อกแล้วครับผม
ลงไหมพี่
โล่งครับ โทฟี่
อ้าวนี่ครับ
โอ้ มีถ่ายวิดีโอด้วยครับวันนี้ เย็ดเค ตัวที่สองครับ
นี่ตัวใหญ่
ดันโลครับ วี บี ครับ สีแดงเหมือนเดิมครับ
ตรงไหนพี่ชี้เป้าเลย
นู่นเลยครับ ร่องน้ำไหลครับ มีตัวแน่นอนครับ
<laughs>
โปรอ้นบอกไว้ร่องน้ำไหลตีไปไม่มีพลาดครับ
น้ำไหลจอกแจ๊ก
น้ำไหลจ๊อกๆครับ ไซส์โลครับวันนี้ ใครไม่มาวันเนี้ยพลาดครับ
โอ้โหโดนอีกแล้วครับ ตัวใหญ่พี่ อ่า ไงพี่
สองครับ สองตัวแล้วก็ไซส์สองด้วยครับ
ดูปลาครับ โอ้โหโหสะบัด ว้า ไซส์ใหญ่มาก
เหี้ย
บี บี Fox
ไซส์สองครับ
ยิ่งเหมือนไอ้บอลน่ะ
อุ้ย
โดน
เหมือนบอลน่ะใส่ลูกซองจริง
มุมนี้ดิ
ผมจัดไว้ให้แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปแคปเอา วิดีโอวิดีโอ ไงหรอพี่
มึงก็รออะ เอาปากด้วยเอาปากด้วย จะกัดมือกูไหมเนี่ย
กัดมือเลย งัดนะมึง
อ่า โอเคครับ
ใหญ่ใหญ่ยิบหาย
จบนะ พอ พักรบเพียงเท่านี้
ใหญ่จริงครับ
ร้อนไม่ไหวครับ นี่ครับโปละงอแงฮะ
สุดยอด เฮ้ยไม่งอแงเว้ย
ไม่ไหว
ยางแตกไอ้สัส
ไม่เติมลมใหม่
โดน โดนยางอีกร้อยสี่สิบครับกลับบ้านเลย
โห พี่พี่พี่ยางแตกนะบทเฉยๆเนาะ
สุดยอดครับวันนี้ สุดยอดครับไอเวียเดินลงห้ากิโลอ่ะ
เป็นลูกเสือไปเลยฮะ
เดินหาร้านปลายาง
นี่ครับผม โดนเดิน เดินทางไกลครับ แย่เลยห้ากิโลต้องบอกว่าพี่ละ กลับเถอะ เมื่อยแล้ว โอเคครับ
พอ พอของป้าของคอ
ก็ คงจะจบคลิปแล้วล่ะวันนี้ ขอแค่นี้แล้วกันนะฮะ BB Frog ล้วนๆ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวติดตามชม ตาม Facebook หรือว่า
ให้เข้ามาในแฟน
YouTube ได้เลยฮะ
ให้เข้ามาในแฟนเพจอ่ะ
แฟนเพจอะไรอะพี่
บี บี Frog ไง
ครับ แฟนเพจ BB Frog นะฮะ พิมพ์ว่า บี บี แล้วก็ F R O G BB Frog โอเคครับ ขอบคุณมากครับ